สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานความช่วยเหลือต่อเนื่อง แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้
เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเงินจำนวน สี่สิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นรายได้จากการจำหน่ายบัตรอวยพร และไดอารี่ภาพวาดฝีพระหัตถ์ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ สิบสอง จังหวัด พร้อมกับได้มีพระราชกระแสแก่รัฐบาล เกี่ยวกับแนวทางการช่วยบรรเทาปัญหาดังกล่าว ซึ่งรัฐบาลได้นำเงินพระราชทานนี้ไปสมทบทุนฟื้นฟูความเป็นอยู่ของราษฎร ที่ได้รับความเดือดร้อน และเป็นทุนการศึกษาพระราชทาน แก่บุตรหลานที่กำลังอยู่ในวัยเรียน ของครอบครัวที่สูญเสียผู้ปกครองจากอุทกภัย พร้อมกับจัดซื้อโต๊ะเก้าอี้ครุภัณฑ์และอุปกรณ์การศึกษาที่จำเป็น แก่โรงเรียนที่ได้รับความเสียหาย จำนวน สองร้อยหกสิบเจ็ด แห่ง โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในความเดือดร้อนของราษฎร ในพื้นที่ภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยอย่างหนัก จึงพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชน มาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ นำถุงยางชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ พลเอกดาวพงษ์รัตนสุบรรณ องคมนตรีพร้อมคณะ ได้ไปตรวจเยี่ยมติดตามผลการดำเนินการ ฟื้นฟูบูรณะโรงเรียนที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัย ณ โรงเรียนวัดกะลำ อำเภอกระแสสิน จังหวัดสงขลา พร้อมพบกับนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาพระราชทาน ที่บิดาเสียชีวิตจากอุทกภัย ซึ่งจะได้รับทุนการศึกษาพระราชทาน จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี พร้อมเงินค่าครองชีพระหว่างการศึกษา โดยได้เชิญความห่วงใยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและกระแสพระราชดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจพร้อมให้โอวาทแก่ผู้ได้รับพระราชทานทุนขอให้เป็นคนดีมีวินัยและตั้งใจเล่าเรียนเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยตัวแทนนักเรียนได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมให้คำมั่นว่าจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเป็นคนดีของสังคมเพื่อตอบแทนคุณของประเทศชาติ ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีห้าคนร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการและศึกษาธิการจังหวัดในพื้นที่ประสบอุทกภัยดำเนินการสนองพระราชกระแสโดยเงินพระราชทาน สี่สิบ ล้านบาทแบ่งเป็นทุนการศึกษาพระราชทาน สิบห้า ล้านบาทปัจจุบันมีเยาวชนได้รับคัดเลือกให้ได้รับพระราชทานทุนการศึกษา ยี่สิบเจ็ด รายจาก หก จังหวัด ส่วนเงินอีก ยี่สิบห้า ล้านบาทเป็นเงินสำหรับจัดหาโต๊ะเก้าอี้พระราชทานสำหรับครูและนักเรียนซึ่งจะเร่งดำเนินการและส่งมอบได้ก่อนเปิดภาคเรียนประมาณกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้สนใจร่วมโดยเสด็จพระราชกุศลสามารถซื้อบัตรอวยพรและไดอารี่ภาพวาดฝีพระหัตถ์ได้ในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ณร้าน Golden Place ร้านค้าสวัสดิการข้าราชบริพารในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ และร้านจักรยานสุขสำราญถนนสุโขทัยร้านในอินทุกสาขาและร้านเซเว่นอีเลฟเว่นรวมทั้งสั่งจองผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โรยัลการ์ดเอ็กซ์ ดอท คอม และที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ สี่
ผู้แทนพระองค์ไปในการไถ่ชีวิตโคและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุขหัวหน้าสำนักงานเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการไถ่ชีวิตโคหนึ่งคู่และปล่อยนกปลอดหัวโขนจำนวนยี่สิบเอ็ดตัวณท่าวาสุกรีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติสำหรับโคจะนำไปเข้าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริให้นายวิชัยน้อยจันทร์เกษตรกรตำบลซับสมอทอดอำเภอบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์นำไปเลี้ยง ในการนี้ยังได้ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำประกอบด้วยพันธุ์ปลาไทยเก้าชนิดได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลาหมอไทยปลากรายปลาเสือพ่นน้ำปลาโพงและปลาบึกรวม สามแสนเก้าหมื่น ตัวลงในแม่น้ำเจ้าพระยาและปล่อยเต่าถวายเป็นพระกุศลด้วยซึ่งเต่าจะนำไปปล่อยในที่เหมาะสมต่อไป และที่อาคารกองบัญชาการหน่วยราชการในพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระที่นั่งอัมพรสถานมีผู้แทนพระองค์เชิญแจกันดอกไม้พระราชทานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีแจกันดอกไม้ประธานของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณและของคุณพลอยไพลินเจนเซ่นไปถวายเนื่องในโอกาสดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีผู้แทนนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานต่างๆอาทิกรมปศุสัตว์โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ในพระราชูปถัมภ์และกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ตลอดจนผู้แทนของสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องต่างๆที่ถวายงานข่าวในพระราชสำนักนำแจกันดอกไม้ไปถวายพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติซึ่งปีนี้ทรงเจริญพระชันษา สิบสอง ปี
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงได้รับการปลูกฝังและส่งเสริมให้เห็นความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงการเล่นกีฬานับเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็กและเยาวชน
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเป็นพระนามที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานซึ่งหมายถึงผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้งผู้ทำเกาะคือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วง นับตั้งแต่แรกประสูติทรงเป็นที่สนใจของประชาชนชาวไทยอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ทรงโปรดไม่เพียงการอ่านหนังสือและการเล่านิทานเท่านั้นยังรวมไปถึงเครื่องบินชนิดต่างๆ โดยเสด็จไปทอดพระเนตรการแสดงขีดความสามารถของอากาศยานจำลองหรือเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุในงานหนูน้อยเจ้าเวหาในงานวันเด็กแห่งชาติของหน่วยงานต่างๆที่นำมาจัดแสดงด้วยความสนพระทัยสร้างความปลาบปลื้มแก่คณะผู้ร่วมจัดงานเป็นอย่างยิ่ง ในวัยที่กำลังเจริญพระชนษาทรงได้รับการส่งเสริมให้เล่นกีฬาต่างๆเพื่อสร้างเสริมพระสุขภาพมีพระพลานามัยที่แข็งแรงรวมทั้งทรงได้รับการปลูกฝังให้เห็นความสำคัญของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยการเสด็จไปทัศนศึกษาธรรมชาติตามสถานที่ต่างๆ ทั้งป่าเขาและแหล่งน้ำที่ล้วนเป็นทรัพยากรอันทรงคุณค่าตามที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าทรงให้ความสำคัญมาโดยตลอด จึงทรงเป็นขวัญใจของปวงชนชาวไทยที่คอยเฝ้าชื่นชมพระบารมีในความน่ารักสดใส จากการที่ทรงได้รับการปลูกฝังในสิ่งดีงามเหล่านี้จะส่งเสริมให้ทรงเจริญพระชนษาอย่างเพียบพร้อมสมดั่งเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร การแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้จัดขึ้นบริเวณลานพระราชวังดุสิตเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเผยแพร่พระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรซึ่งนอกจากจะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประสบกนิกรชาวไทยมาตลอดรัชสมัยแล้วยังทรงพระราชนิพนธ์เพลงที่มีคุณค่ามีความหมายลึกซึ้งและเปี่ยมสุนทรียภาพเพื่อพระราชทานความสุขแก่ชาวไทยบรรเลงโดยวงดุริยางค์กองทัพบกบทเพลงที่นำมาจัดแสดงมีทั้งเพลงพระราชนิพนธ์และเพลงเฉลิมพระเกียรติจากหลากหลายศิลปินที่มีความสามารถเป็นการนำความทรงจำที่เคยได้รับจากการฟังเพลงพระราชนิพนธ์กลับคืนสู่พื้นแผ่นดินเพื่อความสุขและความรักสามัคคีของคนในชาติทั้งนี้จะจัดขึ้นทุกวันเสาร์ระหว่างเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาซึ่งจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนวงดนตรีจากกองทัพบกกองทัพเรือ กองทัพอากาศมาให้ความสุขแก่ทุกคน นอกจากนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดเตรียมเครื่องสักการะประกอบด้วยดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูพระราชทานแก่พี่น้องประชาชนที่ไปถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วย จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ